สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา กินค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ พอ วันนี้เราจะมากินขนมที่เรา อยากกินมาตั้งนานแล้วอ่ะตั้งแต่ ยังมีร้านอยู่ที่กรุงเทพอ่ะเนาะแล้วนี่เขาเพิ่งมาเปิดที่หาดใหญ่เว้ยทุกคน แต่ว่า เราไม่ได้ไปซื้อเองนะคะเราอะฝากหิ้วเขามาซึ่ง พี่ข้างบ้านนี่แหละคนข้างบ้านเนาะแถวแถวบ้านเขาไป ซื้อแล้วก็ฝากหิ้วเขาเนาะ ทุกคนอยากรู้แล้วสิว่าขนมอะไร เราดีใจมากเลยทุกคน นี่ไงทุกคน Little C นะคะนี่ เราซื้อมา2ชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมี ไส้อะไรบ้างจะมีรสอะไรบ้างเนาะ ไปเดี๋ยวแกะก่อนเดี๋ยวจัดจานก่อนนะไปดูกันค่ะนี่ไงทุกคน ยังไม่ได้จัดจานสักทีอ่ะทุกคน มันหอมมากเลยอ่ะ นี่ไง คลั่งรักมากเลยค่ะ คลั่งรักจริงๆกับขนมเนี้ย รอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปจัดจานกันดีกว่าเนาะ โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ดูกันไปแล้วนะคะว่า มันน่ากินแค่ไหนมีไส้อะไรบ้างก็คือมีไส้ครีมแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะน่าจะครีมนั่นแหละเนาะก็คือช่วงนี้อ่ะเขาเพิ่งมาเปิดที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะก็คือช่วงนี้จะเป็นโปรอยู่ก็คือชิ้นละ25 บาทรู้สึกว่า4ชิ้นแถม1ชิ้นแล้วก็เราก็ฝากหิ้วมา2ชุดนะคะแต่ว่าเนี่ยเราแกะให้ดูชุดหนึ่งเพราะว่าชุดหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องแล้วก็ให้ แม่นะคะเพราะว่ากินไม่หมดหรอกคนเดียวอ่ะแต่มันน่ากินมากเลยทุกคนน้ำลายจะไหล โคตรดีใจเลยอ่ะเดี๋ยวเรามา กินให้ดูนะคะทุกคน อยากกินละสิ เดี๋ยว กินเผื่อนะ นี่ไงทุกคน น้องเขาน่ารักมาก น้องเขาคือความสุข เดี๋ยวแกะให้ดูด้านในเนาะ ทำทาราลัมทำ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  นี่ไง เขาก็จะแบบ ฟูๆเนาะ เดี๋ยวกินให้ดู ทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจนเสียงเปลี่ยน อร่อยจริง คุ้มที่รอกินมาตั้งแต่เขายังไม่มาเปิดที่หาดใหญ่อะคิดดู ก็คือดูที่แบบพี่ๆเขาไปรีวิวอะเนาะที่ไปซื้อมารีวิวว่าคือแถวยาวมากทุกคนขนาดที่หาดใหญ่เนาะมาเปิดแรกๆอะแถวยาวมากแบบยาวจริงๆอะ ก็คือนั่นแหละเราไม่ได้ไปแล้วก็ฝากพี่เขาหิ้วมาเนาะเพราะว่า น่าจะ ไม่ได้กินน่ะถ้าไปซื้อเองเพราะว่าแบบคนเยอะมากมากจริงๆ คนที่ใช่มัน ไอตานุ่มนิ่ม อร่อย โอเค นั่นแหละ ช่วงนี้ถ้าใครอยากไปซื้อก็ รีบไปตำกันนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นโปรอยู่เนาะซื้อ4ชิ้นแถม1ชิ้น ก็คือเราซื้อมา2ชุดก็เป็น10ชิ้นเนาะ พอได้กินทุกคนเนอะ แต่ว่ามันอร่อยมากอร่อยมากจริงคุ้มที่เราคอยมาตั้งนานเลยอะ กินต่อไม่รอแล้วนะ น้อง Little C ทุกคน หอม หวาน ละมุน perfect มาก ทุกคนคงถ้ามีอะไรใกล้ๆคง มาทุบเราแล้วนะเนาะ ทุกคนเราไม่ตั้งใจแต่ว่ามันอร่อยมากจริงๆ อร่อยจนหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียวค่ะ happy เดี๋ยวชุดนี้เราก็เก็บไว้เนาะไว้ให้ที่บ้าน ส่วนชุดนี้ก็ จัดเต็มนะคะ เอาทุกคน เราล้างมือแล้วเนาะ ทานได้ขออนุญาตใช้มือนะคะซึ่งใช้ไปแล้วแต่ว่าขอโทษนะคะเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมรสช็อกโกแลตบ้างนะคะว่ารสชาติเนี่ยจะเจ้มจนแค่ไหน แต่น้องเขานุ่มนิ่มมากจริงทุกคน เดี๋ยวดูนะ ไส้โคตรเยอะ เต็มแปลกๆโอ้ไส้เยอะมากไส้เยอะ อยากกินไหมอ่ะป้อนป้อนป้อน อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมล่ะ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยทุกคน น้องเขาอร่อยจริงๆคลิปนี้พูดคำว่าอร่อยได้เปลืองมาก เพราะว่าเนาะ อร่อยจนมือสั่น อร่อยจนพูดไม่ออก พูดน้อยมากคลิปนี้ ดีอ่ะ ดีมากดีจริงๆคน เราเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่ได้กินอ่ะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนที่แบบ รอจะกินแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ไปซื้อที่กรุงเทพอ่ะเนาะ พออายุภาคใต้นั้นอยู่รัตภูมิมัน แจกไปถึงกรุงเทพมันก็อินดูนะ <laughs> นั่นแหละพอมาเปิดที่หาดใหญ่ก็แบบไม่ได้ไปเองหรอกแต่ว่าคือฝากพี่เขาซื้อได้เนาะแล้วแบบ อุตส่าห์รอตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ได้กินคือแบบโอ้ อย่างที่บอกนั่นแหละคุ้มที่รอแล้วแบบ อร่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะเรามารีวิวให้ดูว่า Little C เนี่ยขนมที่แบบเขาฮิตฮอตกันช่วงนี้ ก็ตั้งแต่ก็ นานแล้วแหละเนาะที่แบบ ส่วนใหญ่คนที่แบบ อยู่กรุงเทพเขาจะได้กินกันแต่ว่าเราที่อยู่ภาคใต้เราที่อยู่แบบรัตภูมิเขามามีขายที่หาดใหญ่ก็แบบเพิ่งได้กินเนาะ ก็สมคำล่ำลือจริงๆว่าของเขาอร่อยจริงๆแล้วก็แถวที่ต่อยาวกันเนี่ย ก็เชื่อเลยว่าอร่อยจริงที่แบบเขาไปต่อคิวกันขนาดนั้นอะ คือแบบโอ้สุดยอดคนที่ไปต่อก็แบบโอ้ ตบมือให้เลยอะซึ่ง เขาต้องตื่นตั้งแต่ตอนไหนอะทุกคนไปต่อคิวซื้อขนม Little C เนี่ย เก่งนับถือเลย แต่ว่าเราก็ฝากคิวเนาะเราแบบไม่ได้ไปเพราะว่าเราก็แบบอยู่ที่บ้านเนาะ นั่นแหละทุกคน ใครอยากกินก็ไปตามกันได้นะคะที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ ชั้นไหนชั้น G ไหมเดี๋ยวเราใส่รายละเอียดไว้เนาะ นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย